อืม แบบ เมื่อเวลาเราจะกินข้าวอาบน้ำอย่างเงี้ยเราก็คิดนะ เฮ้ยเขาจะกินข้าวยังเขาจะอาบน้ำยังอย่างเงี้ย อืม มันคิดตลอดอะว่าแบบเออตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ ใช่มันผูกพัน ขอบคุณนะ มัน มันทำอะไรมันก็คิดถึงเขาอะ อืม เห็นอะไรมันก็นึกถึงเขาไปหมด เพราะปกติเรามีข้าวใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราไม่มีแล้วอะ มันก็วิวอะ ใช่ครับผมเคยเป็นผมเข้าใจกว่าจะผ่านได้ก็เก็บใจเหมือนกันครับ ใช่มันเจ็บมากนะ อยู่นะสวยอย่าหลงนะคนเก่งขอบคุณนะคะ หนูอะ หนูอะไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะร้องไห้เลยนะแต่แบบ มันอดไม่ได้อะ มันอดไม่ได้ที่จะแบบว่า ในหัวมันมีแต่เรื่องของเขาอะ อือหือ ไปหากินข้าวเถอะอืมหนูกินข้าวไม่ลงเลย ถ้าไม่สบายจังก็ยังมีบ้านนี้กลับ มีแฟนไหมเดี๋ยวก็หายคิดถึงมาเองหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีแบบ หนูไม่รู้ว่าหนูจะแบบ เปิดใจแบบรักใครได้ตอนไหนอะเพราะว่าตอนนี้มันก็เจ็บไง ลดน้ำหนักไปในตัวครับ ต้องเจอพวกคนที่ผ่านมา พี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้มันก็มีแต่แบบว่า เอาว่างอ่ะมันไม่หนูยังไม่เจอคนจริงใจอ่ะ เราไม่รู้ไงว่าคนที่เข้ามาเราอะเขาต้องการอะไรใช่ไหมหนูก็ ไม่ได้แบบว่าหนูก็ไม่กล้าเปิดใจอะว่าหนูไม่รู้ว่าแบบ คนที่เขาเข้ามาเขาต้องการอะไรอะ อืม มันคนไม่มันหาง่ายแต่ว่าคนดีๆมันหายาก เออถ้าเรามีใครเราก็อยากได้คนดีๆใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ทำงานแล้วครับอายุ15ยังอายุยังไม่ถึงเลยยังทำงานไม่ได้เลย อืม นี่ขนาดอยู่สามยอดยังไม่ได้ความรักดีๆจากใครเลยแม่งขี้โม้ว่ะ มาค่ะ ผมมารับ มาผมรับเอง สวัสดีค่ะ หนูไม่ได้อยากอ่อนแอให้คนอื่นเห็นนะ ตอนแรกอะหนูคิดหนูว่าจะมานั่งไลฟ์คุยกับพี่ๆไง แต่ว่า มันมีคนถามถึงเขา มันก็อดคิดถึงเขาไม่ได้ หนูอยู่จังหวัดอะไรคะอยู่ประจวบค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะ ถามหน่อยรักคืออะไรที่เราต้องการ ตอนนี้อยู่สามยอดค่ะ รักเหรอแบบถ้าหมายถึงหนูอะนะ หนูก็แค่แบบต้องการคนที่เขาอยากมีหนูจริงๆอะ คนที่แบบว่าเขาพร้อมจะปรับตัวทุกอย่างเพื่อหนูอะ แต่ว่าไม่ต้องทำเพื่อหนูก็ได้แบบแค่ปรับตัวเขาหากันเฉยๆอะแบบไอ้มันไปกันรอดอะ หนักนิดเบาหน่อยให้ไปกันอย่างเงี้ยอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะ ไม่มีเรื่องแบบผู้หญิงให้กังวลอย่างเงี้ยหนูต้องการแค่นี้เลย คนที่ต้องการจริงๆโอ้ยโอ้ย บล็อกเมนต์ดีปะเนาะ สู้ๆครับผมขอตัวทำงานก่อนนะ ก่อนจะเข้าไปกันไม่ได้ขอบคุณนะคะ ทำสวยหาใหม่ไม่ยากหรอก หาใหม่ไม่ยากค่ะแต่หาคนดีมันหายาก พูดจริงติดต่อมา สู้ๆครับ จริงอยู่ด้วยแล้วสบายใจ วาสนาใครน้อยยังไม่มีวาสนาเลย ไม่ค่อยถูกจาใครอะส่วนมาก น้องไม่อกหักเหรอคะใช่ค่ะ เพิ่งเลิกกันเมื่อวาน น้องต้องกินข้าวนะ เดี๋ยวความสวยจะหายไป หนูกินข้าวไม่ลงอะ ไปกันไม่รอดค่ะเลยเลิกกัน กินยาแดงครับ มันกินข้าวไม่ลงอะมันแบบว่า ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ